ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับกันดินนะครับ ที่เขาตาโลพัทยานะครับ ช่วงนี้ครับเสียงก็อาจจะแหบแห้งนะครับ ก็อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับวันนี้ ก็มาอัปเดตนะครับให้ได้รับชมกันนะครับ ความยาวนะครับที่300 ฝ่าเมตรนะครับ รอบที่นะครับความสูงก็ รวมรากฐานนะครับเฉลี่ยอยู่ที่1.75 เมตรนะครับตัวนี้ โดยเสริมเหล็ก DB หรือข้ออ้อยนะครับ20 มิลทุกระยะเมตร20 เซนนะครับ แล้วก็เหล็กนอน DB 12นะครับ ทุกระยะ50 เซนนะครับตัวนี้ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับช่างหนุพัทยานะครับที่เบอร์โทร 0830058515 ครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ เพราะถมดินเต็มนะครับตัวนี้ ทำงานดีกันไว้ครับคิดต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับจนฝั่งงานจะเสร็จนะครับ ครับขอฝากผลงานไว้นะครับช่างนุพัทยาครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ สวัสดีครับ